เหมือนในเกมนั่นน่ะที่ว่าเต้ยิงเป็นพันแล้วพี่เวิร์นยิงเป็นนัดเดียวพี่อาร์มนัดเดียวละล้านได้อะทุเรศมากอะ
Not those who
โคตรทุเรศโอ้โห อ้าวอ้าวเอาไปเอาไปเอา
อืมกี่ตัววันนี้โอ้โห
นู่นเลยนู่นนู่นนู่นไปนู่นไปนู่น โดสโดส
ลบแน่นอน
พี่อาร์มพี่อาร์ม
Might be something good
เราหักหลังมันแล้วเราเลี้ยวออกนู่นไหมไปไหม
อยากไปวะล่ะ
ไปเต้ไปแล้วเนี่ย พี่ไปไหมพี่ไปไม่ไปไม่รู้เต้ไปแล้วนะ
โอเคโอเค
เหี้ย <laughs> มึงไปคนเดียวเอาพี่อาร์มไม่ไปเหรอ เต้อยู่นี่แล้วนะ
Good this way.
เดี๋ยวไม่ทันไม่เป็นไรพี่ได้พี่พี่ได้ปืนแล้ว เอาปืนก่อน พี่ไปแล้วโอ้ เดี๋ยวพี่ขึ้นรถไป
มาโวพอมา เฮ้ยเป็นเป้าเลยนะ
เอาดิ
สักพักอักสตาปักหัวสามอันนี้เต้บอกเลยบ๊ายบายพี่อาร์ม
Under fire. Reloading.
เพื่อนห้าวเพื่อนห้าว
Splash one, bogey down.
คำเดียวเลยห้าวก็ปล่อยแม่งไป
Reloading.
มันจะมาไหม
เอสเตทเราไป พี่อาร์มพี่อาร์ม
Evo shield here. Level two.
I'll take that. We got another squad extending to engage.
มันเจอหรือพี่อาร์มเจอ
เจอคนอ่ะ
มันอะ
มันเจอไง นั่นน่ะมันยิงอยู่
เราไปเก็บ
Reloading.
เฮ้ยเกาะม่วงแล้วว่ะมันล่วงว่ะมันเอาว่ะ
เราไปเก็บ ปล่อยมันไปพี่ <laughs> เราไปเอาตรงเอสเตทดีกว่าไหม
Reloading.
บางทีอาจจะแบก ทีมได้
Confirmed kill on whole squad.
กลับไปช่วยมันก็ได้
มันคิวโฮสควอตอะแสดงว่าไปแจมอะ
คิวมาร์ทแล้วว่ะเอาเรื่องเว้ย
พี่อาร์มเราไปเราก็ไม่มันก็ไม่มีอะไรเหลือให้เราแล้วพี่
มีพี่ว่ามี ที่ไปช่วยแม่งก็ได้ เออ
Splash one, bogey down.
โอ้โห
ตอนแรกตอนแรกคิดว่านี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงมึงยอดมนุษย์ปะเนี่ย
Thermite grenade.
เออยอดมนุษย์ปะ มัน
Splash two, another bogey down.
เขามาเดี่ยวด้วยไง
เออ พี่อาร์ม คิดว่าใช่ไหม
จีเอาดูดิ จี เจ็ดล่วงสองแล้ว
เนี่ยใช่เต้ว่าใช่แล้วแหละ
Arc star sent. Throwing arc star.
เต้ว่าใช่แล้วแหละพี่อาร์ม
ยอดมนุษย์เหรอ
อืมพี่คิดดูคนเดียวเก็บขนาดนั้นมันไม่ใช่นะพี่อาร์ม
พี่ว่าใช่ละมันยิง ใช่ละมันยอดมนุษย์
Mayday, crashing and burning over here.
ยอดมนุษย์ใช่ ไหม
ใช่ยอดมนุษย์
อืม
ตอนแรกพี่คิดว่าโจ๊กโจ๊กไม่อะยอดมนุษย์จริงๆก็แหละ
Backpack here. Level two.
Anyone up for some shopping?
อืมยอดมนุษย์จริง ไม่ไม่ไม่ได้ขายขำและของจริงเลยแหละ
ไม่ได้ฟลุกด้วยถูกไหม
ไม่ฟุกไม่ฟุกเพราะเมื่อกี้มันมันทำอะไรป่ะ
ทำอะไรพี่
มันยิงมันยิงส่วนพี่มาทั้งทั้งที่ว่าพี่ไม่เห็นว่ายิงตัวอะไรอยู่ข้างหลังนะแต่มันรู้ว่ามีศัตรูอยู่ข้างตามหลังพี่มาเว้ย
โอ้อ้าวยอดมนุษย์อยู่ในทีมว่ะ
Evo shield here.
ไม่เป็นไรพี่ อาร์ม
Level two.
ผมลงอันนี้ไปใช่ไหมเราไม่โดนเพราะเราไม่ได้ใช้
Recharging. You are coming home with me tonight.
อืม พี่ไม่รู้ว่า Apex ถ้าเกิดมี hack ในทีมมันจะนับมันจะนับหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
<laughs> อย่านับเลย
มันจะนับแมตช์หรือเปล่าเออ
เราไม่ได้ใช้ไง
We're too spread out.
ก็ใช่แต่ คือมันจะนับแมตช์หรือ เปล่าพี่ก็ไม่รู้ไง
Extended heavy mag here. You know. Level two.
ไม่ไม่ต้องนับมันนะนับแต่เราพอ <laughs> เพราะตอนแรกแบบ
พี่ว่ามันแปลกๆมันมันเดิน movement แปลกมาก
Bogey spotted.
เนี่ยมัน ping เนี่ยมันมันมัน มันรู้อ่ะ มันคือมันเห็นอ่ะ
ใช่ไหมเพราะที่เต้บอกอะปล่อยตอนแรกปล่อยมันตายปกติคนเดียวถ้าแบบถ้าฝีมือมันก็ได้แต่นี่แบบ
อันเนี้ยเอออันเนี้ยมันลงไปห้าแล้วไง
แล้วมันห้าวแบบเนี่ยพี่ดูดิ
Confirmed splash, full squad.
ได้อีกแล้ว
We are made greater by this mountain.
มัน เกินไปป่ะพี่อาร์ม
Let us ride.
ตัวละหกตัวละ
ชัดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ยอดมนุษย์
อืมเจอยอดมนุษย์
I am dismounting here.
ตอนแรกพี่คิดว่ายอดมนุษย์แบบขำๆไม่ขำละแม่งของจริงไงแหละ
คิดว่าแบบอ๋อแบบเอออาจจะยิงได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
เออ
Lovely. I was getting tired of walking.
ถ้าแม่งเล่นจนแชมป์ได้แล้วแม่งได้ประมาณสักสิบคิวอ่ะโอ
You like my flying?
เค
Wait till you see me off-roading.
มึงคือยอดมนุษย์แล้ว
Incoming care package. Pro tip, don't try grabbing something moving at that trajectory.
สักพักหนึ่งไปตรงนู้นปุ๊บอื้อหือ
I will join and to victory we will ride.
ล่วงสี่ห้า ตัวพร้อมกันนี่ชัดเลยอะพี่อาร์มเฮ้ย airdrop
Let's explore this way.
มันไม่แปลกไปเหรอเอา
กำลังลงด้วย
จี เจ็ด ยิงยิงสู้กับปืนกลอ่ะ
ใช่มันแปลกพี่อาร์มถึงได้บอกไงมันยอดมนุษย์ <laughs> พี่
Making my exit here.
คิดดูมีที่ไหนอะ จี เจ็ดแล้วแม่งยิงล่วง
Dismounting
สามสี่ตัวพร้อมกัน
join me.
อะ
Bailing here.
เออที่ถึงได้พูดไงว่ามันแปลกไปนะ
คือคือจะบอกว่าคนที่ฝีมือมันก็จริงแต่แบบอันนี้มันเกินไปนะเท่าที่ดูแบบมันยิงล่วงพร้อมๆกันเลยอะ
แล้วลงมาก็ไม่ได้เป็น diamond ด้วยนะ
อืม
อ่าเต้ไม่ยืนตรงในในวงเนี่ย
Scanning the area.
พาวเลอร์ ใครใช้พาวเลอร์
น้องนี่แหละ พอพอเลิกกับโวมา
จริงๆเห็นใน patch เก่าๆ Apex เนี่ยที่แบบอยากให้ไอสิ่งที่เรียกว่า double tap กลับมา
อืม
double tap ของปืนอีวา ยิงแล้วแม่งแบบ ยิงยิงสองนัดรวดอะกดหนึ่งครั้งเท่ากับยิงสองนัด
มันโกงไปอะพี่อาร์มนี่ขนาดกดรัวๆถ้าโดนเต็มๆสามนัดก็ล่วงแล้วขนาดเกาะม่วงอะพี่อาร์ม มาดูกันนะครับ มาดูกันนะ
มาดูนะว่าเข้าไปแล้วมันจะตายไหมถ้ามันเข้าไปตายโอเคมึงแค่ฟุกแต่ถ้าเข้าไปแล้วไม่ตายแล้วไม่ยิงหมดเลยเนี่ยคือแบบโอเคมึงไม่ฟุกแล้วมึงยอดมนุษย์แล้วแหละ
เฮ้ย
Scanning the area.
แหงแล้วมั้ง
แต่
Crafting over here.
แห้งแล้ว แต่อย่างที่บอกก็ไม่คิดว่ามันจะยิงหมดนะพี่ยามเมื่อกี้
อืมหกตัว คนเดียวด้วยนะ
Shop's open.
เกินแบบ เกินจริงๆอ่ะ
For V I Ps only.
เกินเบอร์ที่ผายอ่ะจริง
We have located the next ring. Trust your maps.
ๆอืม
คือแบบตอนแรกเออพี่ยามบอกเกาะม่วงเฮ้ยเกาะม่วงจากเกาะขาจากเกาะขาวหรือเกาะฟ้านั่นแหละแบบเฮ้ยมึง
Nice choice.
ไม่ใช่
เอง
You got good
อ่ะดู
ถ้าถ้าถ้ามันเข้าไปที่แล้วลุยเก่งพี่ก็จะ
taste.
มันเล่นลุยหน้าไปพี่จะเล่นสไนแทนแล้ว อยากเข้าเข้าไปเลยไม่เข้าแล้ว
ไม่กลัวแล้วจะไม่มียอดมนุษย์
อืมให้มันแบกไป
<laughs> มีคนชุบป่ะเสียง
Half the squads remain.
บางทีก็รู้สึกว่าถ้า
Vive Vena.
ถ้ามันยอดมนุษย์จริงแล้วแชมป์รู้สึกว่าเราแบบ
And I'm just
เราไม่ค่อยภูมิใจเลยอะพี่อาร์ม
about it.
อืมแต่ทำไงได้อะแพลตินัมมันยากนี่หว่า
Crafting. One moment.
<laughs> แต่ใช้วิธีอย่างนี้มันก็สงสารคนที่โดนนะพี่อาร์ม นึกถึงเวลาเราโดนนะพี่
I'm crafting.
ผมไม่สนุกด้วยอะ
Patience.
แต่เป็นพี่พี่แบบทำไงได้อะมันมาแล้วมันมางี้แล้ว ต้องเล่น
ใช่ไหม เราออกแล้วก็เสีย
นั่นไรเฟิล
พี่อาร์มเก็บช็อปไหม มาเล่น snipe เหมือนกันนะ
ไม่ต้องหรอก
เอาจริง จี เจ็ด อะ จี เจ็ด มันก็โกงนะพี่อาร์มแต่แบบมันต้องยิงมันต้องยิงแบบสายแบบต่อให้แม่นอะถูกไหม
อื ม
Crafting over here.
อันนี้มันแม่นเกิน ที่เจ็ดไม่ใช่แม่นขนาดนั้นนะ
อืม
เวลายิงอ่ะกระสุนมันย้อยนะ
แต่ถ้าทางแคบอย่างในท่อนี่แบบโอ้โหมัน
Round two.
ลองโบเหมือนกันเอาลองโบไปเล่นในท่อนี่แบบพี่อาร์มมันเลยอะใช่ไหม
อื
We are inside the ring.
ม
Two seconds. I have located the next ring. Trust your maps.
ไกลมาก
Replicator being delivered.
Enemy spotted.
น่าจะอยู่นั่นอะคิดว่านะ
Replicator on its way down.
เพราะถ้าฟังจากเสียงอะใช่ไหม
อืม
We could cruise over here.
มันปิงตรงนั้นว่ะ
Yes.
อ้าวมันปิงตรงนั้นโอเค
Okay.
อุตส่าห์ชวนเข้าเทอร์ไบน์
Aces.
อ่ะ
Check it out.
แล้วมึงจะสแกนซ้ำทำไมเนี่ย
คือมันจะไปไหนคือมันปิง เชื่อป่ะแม่งยอดมนุษย์จบเกมเนี่ยเดี๋ยวรู้เรื่องเลย
ผมก็ว่ายอดมนุษย์
Optics here. Sniper.
Amazing สัส
มันบินมีคนบินใช่ไหม
ๆมีมี
Amazing ตรงมึงหนึ่งคนแล้วเก็บหมดนี่แหละ
เออหกคนนะคือแบบ โหดเกิน
Scanning the area.
ถ้าวงท้ายๆมันเล่นแบบยิงรวดเดียวแบบปุ๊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 บหมดพี่โอเคไม่แปลกใจ
ประเด็นคือคนเดียวด้วยไงเมื่อกี้
เออไงพี่ถึงได้แบบงงมากเลยแบบ <laughs> มึงเล่นได้ไงวะน่ะ
ไอ้เหี้ย เจอยอดมนุษย์แบบ
แม่งยอดจริงๆอันเนี้ยยอดแบบยอดมนุษย์ ตอนที่ตอนที่คือพี่งงอะตอนตอนมันยิงตอนมันยิงพี่อะตอนแรกพี่คิดว่าเฮ้ยมันยิงเพราะมันเพราะว่าเห็นว่าเออ พี่กับน้องอะไปแบบแยกตัวกันแต่พอหันกลับมาอีกที
ยิงเอาคืนใช่ไหม
มันมีศัตรูอยู่ข้างหลังพี่พี่ก็แบบเอ้ยมึงรู้ได้ไงวะเสียงตีนก็เงียบมากอะ พี่ว่ามันรู้ว่าตรงไหนมีไม่มี ตอนเนี้ยมันน่าจะเหมือนแบบรอรอคนซ้อนเยอะๆแล้วค่อยไปซ้อนแน่ๆพี่ว่า
คิดว่า จริงๆทำเลเลยถ้าวงตรงนี้เล่นด้านล่างนี่โคตรได้เปรียบเลยนะพี่อาร์ม
Boat got a bandit in my sight.
อืม
มาแล้วเหรอ
นี่ไงมันเห็นแล้วเห็นป่ะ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 
โอ้โห
เห็นป่ะ
เอ้ยเดี๋ยวผมยังไม่เห็นเลยนะเนี่ย
ใช่เห็นป่ะล่ะ
Bandit's hurting.
นั่นน่ะมันเห็นแล้วน่ะแฮกแล้วแหละเห็นป่ะเห็นป่ะ พี่เห็นแล้ว ต้องเล่นสไนอ่ะถ้าไม่เล่นสไนคือไม่เห็นอ่ะ
เต้เพิ่งเห็นตอนแบบกระโดดเองอะ
Enemy there.
มันโดดไปแล้ว
โดดเข้าบ้าน
Hostile spotted.
อืมโดดเข้าบ้านไปแล้ว
โอ้แม่เจ้า มันโผล่มาละ
I hurt them.
มันโผล่มาแล้วพี่อาร์มเดี๋ยวดูนะ
We have the benefit. We are inside the ring.
อยู่ข้างใน
แล้วยิงเขาแล้วด้วยนะ เอ้ยยิงอีกทางเฉยเมื่อกี้พี่ อาร์ม
I hurt them. I hurt them. Ooh, I feel good about this care package.
มันยิงบน นู้นเฉยแต่เพิ่งเห็นเนี่ยพี่อาร์ม
ใช่ปะล่ะเห็นปะล่ะบอกแล้วยอดมนุษย์
Shall we?
ด้านบนมีนะพี่อาร์มคนนู้นอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กูไม่ได้ทำกูไม่ต้องทำอะไรเลยเกมเนี้ย
ก็ควรทำอ่ะจริงๆ <laughs> พี่ว่าคนเดียวโดนลุมก็ไม่น่าไหว ในดอกข้าง บน
Hostile over there.
อันเนี้ยเต้เห็น เองเพราะแบบมันอยู่หลังหินไง
Let us go this way. Focusing my vision on that spot.
ต่อแตก แคร็ก
แตกแล้วแตกแล้ว
Reloading.
สเวป
Reloading. Let's check this quadrant.
ตัวเดียว พี่อาร์ม
Recharging my shields.
airdrop มาด้วย
พี่ดึงได้
เพื่อนวิ่งมารอแล้วเนี่ยพี่อาร์ม
Bless me with sight.
คนนี้เขาของ จริงว่ะ
Replicator incoming.
ของจริงเรื่องขี้โกงใช่ไหม
แฮกกับของจริงอ่ะ
<laughs> พี่อาร์มตอนนี้เต้ทองสี่ชิ้นในตัวพี่
อะไรทองมั่งอะ
หมวกเป๋า scope สอง
Shops open.
นู่นๆมา เล่นนู่นอยู่อะ
For V I Ps only.
Hostile over there.
Let's check this quadrant.
Marking our surroundings.
ก็แก่แล้วไม่ถึง
Mama's got a brand new bag.
เซฟิเคเตอร์ลงเยอะจังวะ ไม่มีอะไรให้เล่นละ
เข้าไป
ลูกพี่เราขึ้นไปข้างบนแล้วพี่อาร์มปะเฮ้ยบนหัวบนหัวบนหัว
Contact with target.
เสียงบนหัวเลย
ไปไป
Marking our surroundings.
ชัดไหมชัดไหม
โลบ้าโลบ้าใกล้ๆมากใกล้มาก
I bathe in the blood.
Let's go here.
สแกนสแกน
All Father, the sun. The sky may be danger us.
เปิดประตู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 
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
พัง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 เข้าไป
เรียบร้อย
ทีมทีม
Grenade.
Reloading. All three.
I am down but alive.
โอ้ยเชี่ย ยามดึงได้ไหมดึงได้ไหม
ได้หมดแล้ว
Reloading. Bandit down. I got you.
เพื่อนดึงละ
Hey, how about no more dying today?
อู้ชัดเจนเลยพี่ อาร์ม
Spotted you. Another bogey down.
ใช่ปะล่ะเป็นไงบอกแล้ว
เออชัดเจน
I'm here, so let's get do-over, huh?
พี่อาร์มคุ้มดิ
Took care of that one.
ป่ะพี่บอกแล้ว ของจริงคนนี้
Marking our surroundings.
แม็กคองมาละ
Opening fire. Reloading. In progress. Good. We're already inside the next ring.
บอกแล้วคนนี้ของจริง
Incoming care package.
อะไรของจริงเหรอแ ฮก
Pro tip,
เนี่ยพี่ดู
อะของจริง
don't try grabbing something moving.
พี่อาร์มพี่อาร์มตัวเดียวด้านล่างไปไปไป
อยู่ในนั้นอยู่ในนั้นออกไปแล้วออกไปแล้ว
This way, let's go.
พี่ใหญ่
Reloading.
Reloading.
นี่ไงเรียบร้อยเห็นป่ะเห็นป่ะ
Bandit bought the farm.
easy มันนะ easy
Charging up my shield.
Scanning the area.
รอบนี้เต้เล่นไปร้อยกว่าแต้มเอง <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ กระสุนเหลือยิงเล่นได้
Opening fire.
เนี่ยโอ้โหเห็นเฉย
Fire.
พี่อาร์ม
We have the benefit.
เห็นป่ะ
We are inside the ring.
บอกแล้ว aimbot ด้วยซ้ำพี่ว่า
I may find loot over there.
Fox three, visual clear, good tone.
พี่ยิงมันไม่ทันเลยอ่ะ
Marking our surroundings.
คือมันรู้ทุกอย่างเลยพี่แบบถึงได้พูดว่าเออมัน
Arc star out.
aimbot แล้ว แล้วไม่ฮิวเกาะด้วยนะมั่นใจสัตว์
Thermite out.
I am full of hunger.
I'm hit.
Marking our surroundings.
ข้างล่างอ่ะ
ใช่ใช่ด้านล่าง
I am taking fire.
Just a sec. Healing up.
โอ้โอ้
Scanning the area.
นี่ถ้ามันแม่นมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมพี่อาร์ม
Recharging my shields.
อืม
ตีอื่นมาตีอื่นมา
All Father, give me sight.
อยู่ไหนอยู่ไหน
ได้ยินเสียงอ๋อตีด้านล่างก็แหละ
Reloading.
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
Scan.
มันโซนได้อะตีด้านบนมาตีด้านบนมาเสียง
มันรู้ตามไอ้นี่ไปเลย
นี่ไงนี่ไง
Looting here.
นู่นนู่นพี่อาร์มพี่ อาร์ม
Someone traveled through here. Contact target.
นี่ไง
Bless me with sight.
แครกแครก
Contact.
Reloading.
หลายตีแล้วหลายตีแล้วจังหวะนี้
Fox three, jumping the pod.
มันก็มี
Hostile close.
เดี๋ยวตีนี้ขึ้นมาอีกหายละ
Firing. Reloading.
เนี่ยเหมือนเป็น aimbot จริงๆนะพี่อาร์ม
อืมเห็นป่ะมันมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บมันไวมาก
Safe to touch down.
น็อก
Already in the next ring.
I downed the hostile.
เรียบ
Target down.
Facing the enemy.
อยู่ไหนอยู่ไหน
Let's go. Bless me with sight. Reloading. I took an enemy's life.
จะลงไปเล่นไหม
ลงป่ะ
Beautifully done. Reloading. Got one. Enemy down.
Grenade.
Enemy clipped me.
I my surroundings. I cannot use my abilities.
Healing.
Taking a moment to recharge my shields.
Nice. We're already inside the next ring.
I spy an enemy.
Healing.
มันรู้มันกำลัง
Reloading.
โคตรรู้ดีเลยที่หมาย
ได้บอกไงโอ้โหออกเทน
Reloading.
เรียบร้อยแตกเห็นป่ะเห็นป่ะ
Marking our surroundings.
เนี่ยมัน
Sentinel
Good night.
หัวเต็ม เห็นป่ะ
That entire squad's gone bye-bye.
มัน
ออกเทนด้วยนะออกเทนด้วยนะ
We haven't won yet.
เกิน เกินอ่ะ
Better finish off those last two squads.
ผมได้พูดไงว่า
<laughs> ไอ้เหี้ย
มันมันไม่ใช่แล้วอะ
Charging on my shields.
Opening shop.
ตรงนี้เลยพี่ อาร์ม
Come see the merchandise.
อืม
Trust in the All-Father.
มีกระสุนแล้วปักอ่ะ
Scanning the area.
เห็นไหมเห็นไหม
Shield battery here.
Prowler อีกอันหนึงอะ Prowler อันใหม่แล้วกัน
Hell of a time to go shopping.
แต่ได้ชาร์จ ulti เอ้ยนี่ไงชาร์จ ulti
Remember who hooked you up? I've got your back.
Marking our surroundings. Frag grenade sent.
Firing.
โอ้ยิงในบ้านได้แบบโคตรปกติอะพี่อาร์ม
Reloading.
Frag grenade sent. All Father, give me sight. Throw the Arc Star.
Reloading. Got one.
ยามไม่ยิงให้แตกอะครับ
Reloading. One down. Reload. Taking fire.
That entire squad.
Firing. They're shooting at me.
มีตัวเดียวมีตัวเดียวมีตัวเดียว
Valkyrie walking.
ไอ้เฮียยอดมนุษย์
นี่ไงเห็นปะ ยอดมนุษย์
โคตรโคตรยอดมนุษย์เลยใช่ไหม
เป็นไงพี่บอกแล้วของจริงตัวเนี้ย
ไอ้เฮียยอดมนุษย์ใช่ไหม
แม่งเข้าตี้
ไอ้เฮียแบบ
You are the Apex Champions.
ชัดเจนไอเนี้ยน่าจะต้องลงพี่อาร์มถูกไหม
อืม
uncut เลยดีไหมอันเนี้ยดู damage นะ สี่พันเจ็ด
โอ้แม่